เฮ้ยโนดอย่าเพิ่งปล่อยเว้ย
เดี๋ยวให้พี่จะส่งให้พี่ตีด้วยนะ
ครับครับได้ครับ
เดี๋ยวผมส่งนี้ให้
เดี๋ยวเข้าไปกระจาย
ครับผมครับ
เสื้อเสื้อ
ไม่เป็นไรเราเราขึ้นสูงไปว่านะ จริงเราเราไปรอแล้วต่อ วันเขาต่อแล้วเขาเคลื่อนมารับสบายเขาเขาเคลื่อนที่ตลอดทุกเสร็จครับ เอ็มก็มี ดูที่ไหนก่อน เนี่ยดูกระดาษ
มันจะหลงกันไหม เจอสีนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยต่อไปเนี่ย
ใช่ครับพี่
ครับ ใส่สีขาวกัน เนาะ เออเดี๋ยวจะหลงกัน
ใช่ใช่มันจะได้
รอบหน้ารอบหน้าครับ
เดี๋ยวไปใส่ อันนี้ไว้ใส่ตอนเปียก
ตอนชิงตอนชิงอ่า อ่า
อันดับสามร่วมก็ได้ไม่ต้องชิง
จริงเลยมันจะได้เล่นให้มันครบ สนุกสนุกครับ
เดี๋ยวแบ่งใครคงที่อยู่นี่เลย
เล่นตามอายุไม่เป็นไรหรอก
เป็นเหมือนกับออกกำลังกาย มันอยู่ข้างใน
โอ้ช่องช่องช่อง
เนี่ยเสาแรกเลยนะเปิดเสาแรก
ครับ อื้อหือ
สวยเหมือนกัน
คืนหลังไป โอ้โห คืนหลังก็ได้ สวย เล่นเลย อือหือ
หนักดี
ได้แล้วสองคนเจ็บยิงเลยเจ็บยิงเลยโอ้โห
ไม่น่าจ่ายแล้วลูก
เจี๊ยบส่งครับเจี๊ยบ
เจ๊ไปยิงวะ
ตามก่อนโดมตามก่อนเดี๋ยวเพิ่ง โอ้ย หลอกยิงเสาแรกเฉยเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหมได้อยู่ได้อยู่
ใช่ไหม แสดงว่าขาดความมั่นใจต้องเปลี่ยนออก
สวย โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ให้เลย เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย นิดเดียวนิดเดียวเลยนิดเดียว เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอา โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ให้เลยนะให้เลยเจี๊ยบให้เลย เชิญเลยครับไม่เป็นไร ดี เจ็บเล่นเจ็บเล่นเร็ว สัดเลย โอ้โห ตามไปก่อนตามไปก่อนอย่าเพิ่งเออพี่ตีเล่นไปก่อนสองคนข้างหน้าสองคน สวยยิง โอ้ยเจ็บเล่นเร็วเจ็บ ไปหน่อยพี่ตีไปหน่อย เฮ้ยเข้าไหม โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> สั่งอดเลยเหรอ อโมลิน
เดี๋ยวพี่ต้องได้ไปรีแมตช์กับสีชมพูอีกรอบหนึ่ง จัดดีๆอะพี่
อ๋อ
รอบจริงรอบจริง
ใช่ จะมองข้ามสีขาวแล้วเหรอ
โอ้ม <laughs> อันนี้มองก็จริงแล้ว
โอ้ยเกือบ หลังไปแล้ว มาแล้ว สวยเอาเฟยไปเอาเฟย โอ้โหตามไปตีตาม ดีดีพอพอพอ โอ้โหนิดเดียว กลางได้นะกลางได้นะ ระวังตัวในระวังตัวในระวังตัวหลังไปแล้วตัวหลังนู่น มาใกล้ๆมาใกล้ๆมา เอาเฟย โอ้ยตรงดิ่งเลย
มันแสดงว่าตอนแรกไม่เอาจริงใช่ไหมพี่
โอ้โห สู้ไม่ได้หรอกสีนั้นน่ะ
ตอนเล่นนี้โอ้โห
ชมพู โอ้โห มามามา ใกล้ๆสวยมาก หลังหนู ตามด้วยตามด้วยเออ เอาไหมเอาไหม เอ้ย ขวาว่างสบาย
ไปครับ
ขึ้นหน่อยพี่ตีขึ้นหน่อย
ยังไม่ออกครับ ระวังครับระวัง
ให้ไป ตัวหลังตัวหลังดม โอ้โห อีซักด้วยเปล่านะขึ้นมงเมื่อกี้เนี่ย เยี่ยม ขวาว่างเยี่ยมมาก สวย โอ้ย สวยมากสวยมาก
สายเป็นสายเป็น
มาหมุนได้หน่อย
เราเน้นเกมรับ
หมุนได้นะครับ อืม เรากินอะไรกันเนี่ย
สองคนไป โดดไปโดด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 
โอ้ไม่เป็นไร
โดด โดด โอ้ยโดนไปเลยครับบอล เร็ว เร็ว เดี๋ยวพี่ โดใกล้แล้ว
เดี๋ยวเดียว
กองหกเตะต่อครับ กองหกเตะต่อเลยครับกองหกกองหกทีมงานทีมชาติครับเตะต่อนะครับเตะต่อเลย เข้าเลยครับ กองหกจัดทีมเตะต่อเลยครับ เตะต่อเลยครับกองหก
ใส่สีแดงใช่ไหมพี่ ใส่สีขาว
ขอบคุณมากนะครับ โอ้ เออ ได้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 
ขอท่านพักก่อนก็ได้